สวัสดีครับพบกันในรายการสำนักอาจารย์โอ และอาจารย์ทพยากรเราก็มากันแล้วเหมือนเดิมนะ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ กดแชร์ออกไปนะเพียงคนละ 9,000 นะ900นะ99แชร์ นะ เพียงเท่านั้นนะครับนะ เอาเข้ามากันได้ นะเข้ามากันนะครับนะกดแชร์ออกไปนะ อย่าลืมแซ่นะ เจ้าทั้งหลายต้องกดแชร์ นะเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์ไปแล้วก็แชร์ออกไปอีก เข้ามากันได้นะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ อย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะตอนนี้ก็กำลังเข้ารายการกันอยู่นะ ใครที่เห็นรายการนี้ก็เข้ามาได้นะถามได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ เข้ามากันได้ นะ อย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเข้ามากันได้นะขอรับ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะ เข้ามากันได้ในเวลานี้นะ เข้ามากันได้นะครับตอนนี้ขอผู้แชร์นะครับชื่ออะไรจีโรด นะ จีโรดเข้ามานะจีโรด คนชื่อคิม ของเขาใกล้หมดบางยังครับอีกนานไหมเขาถึงจะสั่งของเดี๋ยวดูให้นะว่าเขาจะสั่งเจ้าไหม นะ คนชื่อจีโรดอีกนานไหมเขาจะสั่งของ ดูให้แล้วกันภายใน3วันนี้เขาจะสั่งของไหม ยังอ่ะเขายังไม่สั่งอ่ะมันเหมือนกับของเขามันไม่ได้บอกนะแต่มันของมันนิ่งๆอ่ะเหมือนยังไม่มีการสั่งเข้ามาภายใน3วันนี้นะไพ่ว่างั้นนะ ไพ่เป็นไพ่สีดาบเข้ามากันได้เฉพาะตอนนี้นะครับนะกดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เข้ามากันได้นะ ดูนะแล้วก็ถามเข้ามาได้เฉพาะตอนที่มีคำว่าสด นะ เขายังไม่สั่งนะครับนะ มาครับกดแชร์ออกไปนะไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยดิเสริมดวงเสริมราศีนะสวัจจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันเต พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหะเตพุทธมาอาอุนาโมพุทธายังเวรชโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัม มานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพามหาหาเรเรนะไปสวดนะสวดเสริมดวงเสริมราศีกันเข้ามาแล้วก็กดแชร์ให้ด้วย อย่าลืมครับ นะ คนละ 9,999 แชร์นะสวดมนต์ไงเสริมดวงเสริมราศีกัน นะเชื่อผมเถอะนะยุคนี้เป็นยุคของคนสวดมนต์จะอยู่รอดนะยุคเนี้ยนะ ไหนชูยุ้ย43สามีให้อภัยเราไหมคะหรือต้องจบผมบอกผมดูแค่ว่าเขาจะให้อภัยคุณไหมทุกใจ เขามีโอกาสให้อภัยคุณนะไพ่ว่านะเพียงแต่ว่าคุณต้องไปสวดมนต์และอธิษฐานจิตถึงเขานะคาถามหาจักรพรรดิสัก108จบนะสักประมาณ 2-3 เดือนนะ นะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิไปสวดเสริมดวงหน่อยนะคุณยุ้ยนะสามีให้อภัยคุณได้แต่คุณต้องไปสวดมนต์หน่อย นะ พรการเงินจะรออาทิตย์หน้าสมหวังไหมผมดูแค่นี้นะ ผมดูแค่3วันนี้ยังไม่สมหวังนะ3วันเนี้ย นะถ้าคุณอยากจะสมหวัง ไปเจริญพุทธมนต์นะคาถาพระแม่บุญเรือนคาถาพระฉิมพลีนะชารีติชิมพารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาระโพมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะไปสวดนะไปสวดมนต์กันนะเชื่อผมเถอะ นะยุคหน้าเนี่ยจะเป็นยุคของคนสวดมนต์ทำไมสวดมนต์จะอยู่ลำบากเพราะว่าข้าวของแพงนี่ทองก็จะขึ้นเป็นประวัติการ 38,000 กัน นะเพราะฉะนั้นน่ะ พยายามเจริญสมาธิสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตากันไว้ให้มากเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะ ข้าวของมันจะแพงผลกระทบจากสงครามตะวันออกกลางสงครามยูเครนรัสเซีย มันจะมีผลผูกพันหมดแหละนะทั่วโลกเพียงแต่ว่าคุณเชื่อผมในคำพยากรณ์ผมไหมหรือไม่เชื่อนั้นก็ไม่เป็นไรแต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นของพระอริยเจ้าเขาพูดมา ท็อป44ไม่มีผู้แชร์ขอผู้แชร์หน่อยครับนะเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้นะถ้าคุณอยากเห็นผู้แชร์ จริงๆมันไม่ยากนะมันนะผู้แชร์เนี่ยผมทำให้ดูก็ได้นะกดแชร์มันจะเป็นรูปคนละลูกศรนะคุณท็อปนะ มันจะเป็นรูปคนละลูกศรออกไปเนี่ยนะอย่างเงี้ยกดแชร์เนี่ยเห็นไหม เห็นนะมันมีผู้แชร์เนี่ยนะมันต้องมีผู้แชร์เนี่ยเป็นรูปคนละลูกศรขึ้นไปเนี่ยนะ ไหนชื่ออะไรจ๊ะแชร์แล้วปูพรุ่งนี้มีคนมาติดต่อมาขอดูบ้านเขา จะตกลงซื้อไหมไพ่ว่ายังไม่ซื้อครับเหมือนจะดูเฉยๆครับนะคุณปูนะขอผู้แชร์หน่อยครับผู้แชร์นะขอบคุณคุณปูนะครับนะ นะคุณปูเขายังไม่ซื้อเขามาดูเฉยๆถ้าคุณปูอยากจะได้เร่งลาภก็นั่นเลยใส่เลยคาถาเงินล้านวัน108จบอธิษฐานจิตนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะหลวงพ่อสิงห์ดำหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวุหเตพุทธมาอาอุนาโมพุทธายาเวรชิโยเวริโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรชิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรหมิวความรักค่ะคนที่มีจะมีคนแอบชอบไหมคะสถานะโสดเดี๋ยวดูให้เจ้านะว่าเจ้าอยากจะได้คนแอบชอบไหม ไพ่บอกว่า มันเหมือนกับว่า มันเป็นคนที่ไกลตัวเราอ่ะไม่ใช่ตัวเรามันเหมือนกับเป็นคนที่อยู่ตาม ที่อยู่ไกลไกลตัวเราอ่ะไพ่มันว่างั้นนะน่าจะเป็นคนต่างดินต่างแดนต่างด้าวนะหรือว่าคนแบบว่า เดินทางมาเจอเราเฉยๆอะไรเงี้ยนะ นะกอล์ฟ นะ จะได้ ครู อะไรบูชา เรือนแม่ตะเคียนไหมอันนี้เราไม่ดูครับนะถ้าจะดูบูชาเรือนแม่ตะเคียน นี่ครับจะต้องดูในไพ่เทพพลังจิตครับผมไม่ดูเรื่องนี้นะ ถ้าจะดูมันจะเป็นไพ่ชนิดอื่นแล้วไพ่เทพพลังจิตไปแล้วนะ แล้วก็ไม่มีผู้แชร์ด้วยนะแล้วผมก็ดูให้ไม่ได้ด้วยนะถ้าแบบเป็นเรื่องพลังจิตอะไรเงี้ยนะถามว่าผมจบสายพลังจิตมาไหมจบมาถามว่าฝึกมาเยอะไหม13 14 15 16จนตอนนี้44แล้วอะก็นั่งสวดมนต์มาทุกวันน่ะ นะความเป็นทิพย์หลายๆคนก็อยากได้นะผมดูในไพ่เนี้ยนะผมดูราคา 1,500 ผมไม่โกหกใครนะไพ่เทพพลังจิตผมดูเป็นอาชีพมานานแล้วถ้าจะถามเรื่องเทพเรื่องอะไรผมมาดูแบบส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าข้างหน้านี่ผมไม่ดูเพราะผมดูเป็นไพ่นี่ไพ่ยิปซีไพ่ทิพย์ยิปซีจะไม่ตอบเรื่องพวกนี้ นะไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีนะครับถ้าอยากให้เขาซื้อบ้านซื้อช่องทำสัญญานะ และส่วนคนจะแอบชอบไม่แอบชอบนี่มันขึ้นกับบุพกรรมนะไปเอาคาถามหาจักรพรรดิดึงมาเลยนะนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิเนี่ยผมต้องทำกดแชร์ให้ดูเนี่ย นะกดแชร์ไม่รู้กี่รอบเป็น10 ปีมาแล้วตั้งแต่ไลฟ์สดยุคแรกๆจนวันเนี้ยนะก็ยังต้องกดแชร์อยู่งั้นให้คนดูนี่เรื่องจริงนะสัจธรรมความจริงครับนะ ก็กดแชร์มันไม่ยากครับนะแต่จะกดกันหรือเปล่าแล้วคำถามว่าถ้าจะดูเทพพลังจิตมาเลยผม 1,500 ผมไม่โกหกนะถ้าต่างแดนผมดู 3,500 ราคาปกตินี่เรื่องจริงผมไม่โกหกหรอกเพราะว่าผมจบมาทางสายนี้โดยตรงนะ ถ้าจะดูก็มานะ ขอผู้แชร์ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปเองปู25การงานนะเดินทาง เป็นอย่างไรคะเดี๋ยวดูให้เจ้านะไม่ดีครับช่วงนี้ นะไปสวดมหาจักรพรรดิหน่อยนะครับนะหรือสกถาเงินล้านหน่อยนะ ถ้าอยากให้การงานการเดินทางดีก็สวดคาถามหาจักรพรรดินะ อ่ะอรุณ40จะมีเกณฑ์นะตั้งครรภ์ไหมผมไม่ดูเรื่องตั้งครรภ์ เรื่องตั้งครรภ์ต้องเป็นไพ่เทพพลังจิตอันนี้เป็นไพ่ยิปซีผมไม่ดูข้างหน้าผมไม่ดู นะถ้าเป็นตั้งครรภ์ต้องมาตั้งคำถามกับผมนะผมดูให้ไม่ได้ถ้าตั้งครรภ์นี่คุณต้องไปขอกระเทพพรหมเทวดานู่นนะไปขอกับพวกเหล่าพระประธานในโบสถ์นู่นซึ่งมีเทวดาคุ้มครองปกปักรักษาถ้าไปขอกับสิ่งขอที่ตรงนู้นน่ะได้แน่ถ้าคุณจะมาถามผมข้างหน้านี่มันเป็นบุพกรรมของคุณแล้วเทพเทวดาองค์ไหนจะมาเกิดอะคุณจะต้องไปหาเอาข้างหน้า กดแชร์แล้วออนจะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ไหมต้องไปถามหมอสูติ หมอสูตินารีเวชต้องมาดูไพ่ยิปซีครับแบบผมมา 3,500 ครับแบบนี้ครับนะไพ่ยิปซีเทพพลังจิตอันเนี้ยผมดูในนี้เรื่องตั้งครรภ์นะผมจะดูในไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพผมจะไม่ดูในไพ่ยิปซี นะมาดูราคา 1,500 เนี่ยไพ่เทพพลังจิตชั้นสูงนะคือผมจะมันจะคนละหน้าไพ่กันเลยไงผมก็เลยไม่ตอบพูดจริงถ้าจะดูมาดูส่วนตัวดูเนี่ยมาติดต่อได้เลย มาติดต่อได้เลยนะผมอยู่เนี่ยนะ ID ราย AJTOP16 นะขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับผมดูเป็นอาชีพถ้าเรื่องตั้งครรภ์เรื่องอะไรจริงๆแล้วอ่ะต้องไปติดต่อกับหมอสูตินารีเวช หมอสูตินารีเวชเขาจะต้องเอาไข่ไปเลี้ยงพอไข่เลี้ยงเสร็จแล้วเอาจิ้ม เอาจิ้มแล้วเอาตัวอ่อนเอาตัวอสุจิไปฝังพอฝังเสร็จแล้วอ่ะ ถึงจะได้แต่ผมเคยเห็นมาแล้วนะ50มีลูกอ่ะผมเคยเห็นมาแล้วถามว่าเป็นยังไงลูกหลง นะผมเคยเห็นมานะ แม่เพื่อนตอนนี้80กว่าแล้วนะ ลูกหลง นะ อ่ะ มา ไอเรื่องตั้งครรภ์ต้องถามสูตินารีเวชนารีแพทย์นะ นะ เอาเวลาผมเหลือประมาณ10นาทีสุดท้าย แต่ถ้าจะแบบดูปกติมาได้ด้านหลังนะหรือไปสวดมนต์นะไปขอกับพระโพธิสัตว์ด้านบนนะ สวดคาถามหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านคาถาพระฉิมพีอย่างเงี้ยนะ ไปสวดเอาสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหะเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรเทโยเอริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสามเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือสละสิทธิ์นะครับผมจะทำผู้แชร์ให้ดูนะต้องเป็นรูปคนและลูกศรด้านหลัง นะ นะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทวรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆาปูเชมีเนี่ยผมทำผดแชร์ให้ดูไม่รู้กี่รอบเนี่ยเป็นรูปคนกับลูกศรเนี่ยดูง่าย ดูไม่ยากหรอกแต่ใครจะทำอ่ะถ้าคนทำผมก็ตอบให้ไม่ทำผมก็ไม่ตอบแค่มีแค่นั้นแหละนะเรื่องจริง นะผมทำตามหน้าที่นะตั้งแต่วันแรกที่ผมดูดวงนะคนนะจนมาถึงวันเนี้ยทำรายการเนี่ยผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดนี่เรื่องจริงถ้าไม่มีรูปคนและลูกศรนะด้านหลังเนี่ยเห็นชัดเลยนะผมทำให้ดูเป็น10รอบได้จะทำ100รอบก็ได้นะเวลามันไม่มี นะหรือว่าจะไปสวดคาถาพระฉิมพลีนะ คาถาพระฉิมพลีก็ได้นะชารีติฉิมพารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพราพรังมามาโภคะมามามหาระโพมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะสวดไปเรื่อยๆๆนะเพราะฉะนั้นอ่ะการสวดมนต์เนี่ยมันเจริญสติเจริญสมาธิผมทำทั้งวันของผมอ่ะมีเวลาผมทำตลอดนี่เรื่องจริงนะ มีเวลาผมทำทั้งวันอ่ะเรื่องสวดมนต์เนี่ยไม่ปล่อยอ่ะนะเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยเป็นการสงบจิตนะอภิญญาหกนะอภิญญาหกนะอภิญญาหกนี่คืออะไรรู้ไหมชวนคนสวดมนต์ในเรื่องจริงนะอย่างคาถาเงินล้านคาถาพระฉิมพลีคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยสวดหมดแล้ว นะสวดวนวนไปนะคาถาชินบัญชรก็ยาวหน่อยของมงกุฎพุทธเจ้านี่ติวิโสวิเสเสอีเสเสพุทธนาเมอีเมนาพุทธตังโสอีโสตังพุทธปีติอีหลายๆคนถามผมว่าทำยังไงจะได้มีดวงตาทิพย์ก็ต้องฝึกนะครับ ฝึกจากอะไรฝึกจากสมาธิฝึกจากฌานถ้าเราไม่ฝึกก็ไม่ฝนมันเป็นไปไม่ได้อันนี้เรื่องจริงนะ มาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะมาครับ เอาจริงผมมาสวดมนต์นะไม่ใช่ไม่สวดจะให้ผมดูเรื่องท้องเรื่องอะไรผมดูให้ได้หมดอะแต่ใครจ่ายผมก็ดูแค่นั้นเองเพราะถ้ามันเป็นเรื่องนอกเรื่องที่แบบนอกไพ่ยิปซีอะมาเถอะผมดูหมดอะ ผมดูตั้งแต่ราคาธรรมดาไปถึง 3,500 4,500 ว่าดูแล้วแต่ใครจะดูนะทองก็ขึ้นแล้วตอนนี้ นะมาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์นะถามกันได้ครับนะคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นสวัสดีนะอาจารย์นิรการไม่ได้เจอกันเสียนานนะ นะ ช่วงนี้ก็ว้าวุ่นอยู่กับการสวดมนต์นะฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆนะนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏามะมาภราพรังมามาโภคะมามามหาระโพมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะสวดไปเรื่อยๆนะสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวามสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาระโภภวันตุเมมิเตภาวุหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรทิโยเอริโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรนะนั่งสวดไปนะสวดไปเรื่อยๆทั้งวันน่ะ นะสวดไปทั้งวันนะสวดมนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสวดให้เพลิดเพลินนะคือสวดให้เกิดฌาน ฌานแปลว่าชินนะ ฌานแปลว่าชินฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะนะสวดไปเรื่อยๆอย่างคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยก็กำพระไว้ในมืออย่างเงี้ยนะมีประคงประคำหน่อยนะติดไว้มันก็ส่งอารมณ์นะความสบาย นะสวดแล้วก็สบายสวดแล้วก็สบายสวดแล้วก็สบายสวดไปเรื่อยๆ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 เอาใครจะถามอะไรก็ถามตอนนี้ เวลายังเหลืออยู่นิดหน่อย เหลือเวลาอยู่ประมาณ5 นาทีเดี๋ยวหมดเวลารอบนี้ผมก็ออกแล้วนะสวดมนต์กันทุกวันนะมันจะทำให้สุขภาพแก่ช้าแก่ช้าอายุยืนตายยากยังดูร่างกายดูดีนะเจ้ากรรมนายเวรน้อยลงถ้าคนสวดประจำนะอันนี้พูดตามหลักความจริงนะ สมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาระโภภวันตุเมมิเตภาวุหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรทิโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร มาผมดูแค่3 วันนี้นะดูไม่ถึงเดือนเมษาผมดูแค่3 วันนี้ นะ อ่ะดูแค่3 วันนี้จะไปหางานจะได้งานไหมผมดูแค่3 วันนี้นะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาด เรียนรู้เก่งไพ่ใบนี้บอกว่าถ้ามันก็เหมือนกับว่ายังถ้าไปหางานนะมัน50-50นะสวดมนต์หน่อย นะอายุยังน้อยอยู่เพิ่ง29นะแพรนะแพรสวดมนต์คาถามหาคาถาเงินล้านได้งานแน่ นะสวดคาถาเงินล้านอ่ะ นะ สวดคาถาเงินล้านถ้าอยากได้งานให้สวดคาถาเงินล้านอย่าพูดจริงๆนะไพ่มันบอก50-50แต่ถ้าไปสวดพระคาถาเงินล้านเนี่ยจะทำให้ได้งานง่ายนี่พูดจริงๆนะพูดจริงๆเงินมาง่ายนะสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาระโภภวันตุเม มิเตภาวุหเตพุทธามาอาอุนาโมพุทธายาเวเรทโยเวริโคนายังเวเรหิงสาเวเรทัสสีเวเรทัสสาเวเรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรนะสวดอะสวดว่านะเชื่อผมเด้สวดไปคาถาเงินล้านนะเปิดฟังก็สวดไปเรื่อยๆๆๆนะเดี๋ยวลาภเดี๋ยวทรัพย์ก็มาเองนะคาถามหาจักรพรรดิก็ได้ นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทวรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิหวัดดีจมุกดา นะมุกดารัตนะ มากดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นตามด้วยอายุและตามด้วยคำถามเหลือเวลาอีก3นาทีเดี๋ยวจะไปละ นะติดต่อดูดวงกันได้นะที่ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ตามนี้เลยนะเดี๋ยวมาดูดวงส่วนตัวใครอยากดูก็มานะขอพร้อมโอนก่อนดูนะและนี่อาจารย์โอได้ตามนี้ครับ Facebook ครับนะ ติดต่อได้ตามนี้อาจารย์โอจะสวดทุกวันสวดเลยครับนะสวดเลยทำไปเลย สวดทุกวันผมว่าสวดทุกวันสวดวันละ108จบผมสวดของผมถ้ามีเวลาผมนั่งสวดเรื่อยบนรถอะไรผมสวดของผมไปเรื่อยถามว่าทำไมสวดมันเพลินมันมีความสุขนะแล้วเอาภาพพระนิพพานมานั่งจ้องนะโอ้โหมีความสุขเยอะเลยนะภาพพระนิพพานนะภาพเนี้ย นะ เอาภาพนิพพานมานั่งจ้อง เนี่ยนะ เวลาสวดเสร็จนะแล้วเรามาภาพนิพพานมานั่งจ้องนะภาพพระนิพพานนะเวลาเรามองไปในเมืองนิพพานนะ เวลาเรามองไปในเมืองนิพพานนะเราจะเห็นเมืองนิพพานพอเมืองนิพพานแล้วจิตมันจะเบา เบามีความสุขมันจะสบายพอสบายเสร็จแล้วเอาจิตมานะนะมะพะทะนะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะนะแล้วจิตเข้าไปเห็นนะเห็นเมืองนิพพานนะโอ้โหมันสว่างนะสว่าง จิตสว่างมันสว่างมาก ไม่ใช่สว่างธรรมดาสว่างแบบสุดๆเลยนะพอสว่างเสร็จแล้วเนี่ยพอจิตมันสว่างเสร็จใช่ป่ะ จิตมันจะเข้าไปข้างในเมืองนะจิตจะคล้องแวะกับเมืองนิพพานอย่างเดียวไปเทวดาพรหมนิพพานได้โดยอัตโนมัตินะจริงๆนะสวดคาถามหาจักรพรรดิใช่ไหมก็ไปได้หมดครับนะบทไปบทไหนก็ไปได้หมดนะมหาจักรพรรดิก็ได้นะนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทวรัง อหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆาปูเชมิสวดหมดอ่ะผมสวดหมดทุกบทอ่ะใครสวดอะไรก็สวดหมดทุกบทนะจริงๆใครมาเนี่ยผมสวดทุกบทอ่ะอะไรมาผมสวดหมดอ่ะคาถามหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านคาถาพระฉิมพลีอย่างเงี้ยโอ้โหมันสบายพอสวดแล้วมันเพลินนะสวดแล้วมันเพลินแบบที่หลวงตามาบอกมันเบาพอเบาแล้วมันเพลินเพลินเสร็จใช่ป่ะจิตเราก็ไปนั่งนึกภาพนะมองเข้าไปในเมืองนิพพานมองทุกวันทุกวันนะเขาบอกว่า เวลาเราตายแล้วเราอยากไปอยู่ที่ไหนอ่ะเราจะมองที่นั่นประจำพอเรามองเข้าไปอ่ะมันเหมือนว่าพอเราเห็นภาพใช่ไหมภาพมันก็เหมือนหน้าต่างหัวใจคนนะเวลาเรามองทุกวัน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 เนี่ยเหมือนจิตเราอยากไปอยู่ในนิพพานเนี่ยก็มองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทุ่งพระอริยสาวกนะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีดำแห่งวัดท่าซุงเนี่ยเรานึกถึงนะหลวงปู่ดูวัดสแกนหลวงตมาวัดธรรมเมืองนะนึกถึงเสร็จแล้วเราก็ โน้มจิตเข้าไปเรื่อยๆนะหายใจเข้าเป็นนามะหายใจออกเป็นพาธาหายใจเข้าเป็นนามะหายใจออกเป็นพาธาจิตมันจะสบาย พอจิตสบายพักหนึ่งมันก็สวดเป็นคาถาเงินล้านก็ได้คาถามหาจักรพรรดิก็ได้คาถาพระฉิมพลีก็ได้ ลาภทรัพย์ก็จะมานี่เรื่องจริงคนที่ทำอ่ะที่สวดประจำอ่ะก็ได้หมดนะได้หมดสวดได้หมดทุกบทนะผมอ่ะสวดหมดอ่ะ อะไรดีผมก็สวดหมดชินบัญชรชินบัญชรยอดพระกงพระกันฮูลูฮูลูสวาหายะ อะไรเนี่ยอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังอิสีสาวังมหาอิสีสาวังสวดหมดอ่ะ นะอะไรมาผมสวดหมดอ่ะนี่จริงๆนะ อะไรมาผมสวดหมดนี่เรื่องจริง ถามว่าเราสวดทำไมสวดให้มันสบายมันเบานะเพราะว่าอะไรรู้ไหมอยู่ในโลกอ่ะบางทีนะมันโลกถ้าเราไม่สวดนะเดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรมาพอเจ้ากรรมนายเวรมาโลกเยอะเข้าโรงพยาบาลจ่ายเงินค่าหมอค่ายาหมดตัวไม่มีเหลือนี่เรื่องจริงนะหมดตัวไม่เหลือ เรามีมาเยอะแล้วเห็นกับตามาเยอะแล้วนะนี่เรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมกันไว้ นะเวลาผมหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปทำรายการพลังจิตสื่อกรรมไอ้พลังไปทำรายการในนี่ก่อนองค์เทพเสริมดวงก่อนแล้วก็ไปทำคนมีองค์ต่อ ในไปทำต่อ นะหมดเวลาผมแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วขอโชคดีนะครับนะใครจะดูอะไรก็ไปติดต่อได้หลังไมค์นะตามได้ที่เฟซนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ